ดีต่อใจดีต่อการใช้ชีวิตแล้วก็ดีต่อหน้าที่การงานค่ะ
ดีใจมาก happy มากที่ได้มาเรียน
มีความสุขมากกับคลาสนี้ค่ะ
แต่คอร์สนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้น คอร์สนี้ทำให้เรารู้สึกปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็หันมามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีคุณค่าในตัวเองที่จะเอามาใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากมายเยอะแยะเลย
4 อาทิตย์นี้มันเหมือนกับว่าเราได้มารู้จักตัวเองเยอะขึ้นนะคะ ทุกวันเวลาเราออกนอกบ้านเราก็ส่องกระจกเราก็จะเห็นตัวเองมัวๆบ้าง บางวันเราก็ยิ้มบางวันเราก็ร้องไห้ แต่ว่าพอเรามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราได้เหมือนกับค่อยๆขัดกระจก แล้วเราก็เห็นตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วก็เป็นตัวเองเวอร์ชั่นที่ยิ้มด้วยแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยแบบดีใจมาก happy มากที่ได้มาเรียนค่ะ
ก็ได้คำตอบกลับมาว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเราแล้วก็อยากทำอะไรให้กับสังคมบ้างแล้วสิ่งที่เราทำวันนี้และอนาคตต่อไปเราควรจะไปทิศทางไหนมันชัดขึ้นมากๆกับคลาสนี้ค่ะ
Case Study ทั้งหมดของอาจารย์เกตของโค้ชณัฏฐ์เนี่ยน่าสนใจหมดนะครับ very inspiring ครับ นอกนั้นก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่พาย้อนกลับไปในอดีตทั้งหลาย ซึ่งจริงแล้วอ่ะเราลืมบางเรื่องไปหมดแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้วมันเคยเป็นเรื่องที่ชุบชูจิตใจเรา เราอยู่กับปัจจุบันที่เรารู้สึกว่าเราแห้งเหือด แต่ว่าเวิร์กช็อปเหล่านี้ก็พาเรากลับไปสู่จุดๆนั้นและไล่เรียงว่าทำไมวันนี้เราถึงเป็นคนคนนี้
ชอบการที่ได้มีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง แต่มากกว่านั้นคือเราได้แชร์เรื่องราวที่เราได้อยู่กับตัวเองอะค่ะกับกลุ่มคนที่เขาเคารพความคิดเราจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้มาร่วมคอร์สเนี้ยคงไม่มีโอกาสได้เจอคนเหล่านี้หรือว่าได้ฟังเรื่องราวของเขาหรือว่าเล่าให้เขาฟังเรื่องราวของเรา
กิจกรรมที่ให้ลองได้ไปค้นหางานที่ใช่ที่รู้สึกว่ามี value ของตัวเองอะค่ะมันสะท้อนกลับมาเลยว่าเรายังชอบสิ่งนี้จริงไหมแล้วมันใช่คุณค่าของเราจริงๆหรือเปล่า
คลาสนี้มีประโยชน์เรื่องของการที่เราจะได้มีพลังในการทำงานเนาะเพราะว่าจากการที่เราโฟกัสแค่ว่างานที่เราทำมันแค่งานนะคะแต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองที่เราใช้ Ikigai ของเราเรามีความรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำงานนั้นมากขึ้น
มันดีในหลายๆแง่มุมจริงๆทั้งในเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตมันคือการที่คุณอาจจะได้มาเซอร์ไพรส์อะไรเกี่ยวกับตัวเราเองหรือว่าอาจจะได้มายืนยันสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่แล้วให้มันชัดเจนมากขึ้นหรือแน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดคือออกจากห้องนี้ไปเรา inspire แล้วเราได้แรงบันดาลใจเราจะออกไป Action มันเราสามารถเปลี่ยนโลกของเราได้จริงๆ
คอร์สเนี้ยช่วยค่อยๆขัดผมเนี่ยครับให้ผมเห็นความชัดเจนของตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วตัวผมเป็นใครอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วในจุดที่เรา stuck อยู่เนี่ยแล้วเรามองหลายๆสิ่งเนี่ยเราควรจะเลือกสิ่งไหนที่เป็นตัวเรามากที่สุดและเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆคอร์สเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ค้นหาทางเดินต่อไปในชีวิตและก็อยากจะใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขแน่นอนครับเราไม่สามารถสุขตลอดเวลา 24 ชั่วโมงหรอกครับแต่คอร์สเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้นเยอะกว่าเดิม
คลาสเนี้ยทำให้เราได้จุดประกายในการที่เราจะหาคำตอบในการได้ใช้ชีวิตที่มีคุณค่า
ถ้าอยากเห็นตัวเองชัดขึ้น อยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่นอกจากเก่งขึ้นแล้วมีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะ อยากแนะนำให้มาเรียนคอร์ส Ikigai กับ Cariber แล้วก็อาจารย์เกียรติอาจารย์ณัฏฐ์ค่ะ